โบยผุนเลิศสมันแต่ ปั้นเขายัก ฉลองเห็นลุงพล ติดคุก26 ปีมึงอย่าจื้อบัดที่นี่ ทอดไข่ ไอ้คุณโอ้ไม่จ้ะตกไปเอ้ย เก็บขึ้นคือเขา ตกโต๊ะ ทอดไข่ยะสม อย่าจื้อ26 ปีอะ เป็นอะไรอีห่านั่นน่ะอีแฟนคลับลุงพลที่ได้ยะสมดีๆน่ะ กัดแต่ของตายแล้วมั้ง มึงจะเพิ่มกัดแตกมึงตายเด้ออีที่มันด่ายายชมอ่ะโพดด่ายายชมดีๆอ่ะ เอาเข่าไปส่งบักพ้นในคุกกัน ครับ จัดใจ รู้ไหมจ๊ะ ว่าสิเปิดไว้ ฉลองนั่น ให้บักพ้นกับแฟนคลับบักพ้น มันบ่แสบทอดไข่บายเข่าปั้นเข่ายักมันจังแสบ เด้อ ตกเลยแสบ ไอ้ขึ้นหวนๆมันห้อนเด้อ กินข้าวห้องท้องกัน ข้าวตก ตก ตกสะตกไอ้ส้มเก็บปีนี้กัน แซ่บ โต๊ะบ้านฉันสะอาดนะเธอ ครับ เออสมันแต่งก่อน ตกแหละตกดิ นี่มาไปเที่ยว ไปเข้าห้องต้องกัน ไปกินอยู่ร้านอาหารน่ะ มันบ่แซ่บคือจังกินข้าวของเจ้าของข้าวเหนียวนี่ ทอดไข่ซื่อๆก็แซ่บ เลิศ แซ่บน้อง เลิศ แซ่บ บอกให้ บ่เชื่อไปเฮ็ดกินเด้อ ทอดไข่ข้าวเหนียวปั้นยักษ์ แซ่บ เลิศสะแมนแตน แซ่บอีหลี โอ้ พี่น้อย สิไปเที่ยว ไปเที่ยวกับคุณสา ไปเที่ยวรอบออสเตรเลียไง อากาศก็หนาวเด้ ออสเตรเลียไม่เหมือนหนาวแบบ หนาวอีหลีเนี่ย